เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ที่หอประชุมอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น นายทวิช พิมพะ นายอำเภอกระนวน เป็นประธานมอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่กลับจากกลุ่มเสี่ยง กักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วัน ในโครงการคนกระนวนทำดีด้วยหัวใจ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยมีนายประดิษฐ์ ญาณประเสริฐ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกระนวน พร้อมด้วยหัวหน้าราชการทุกภาคส่วน และผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนที่ได้รับผลกระทบร่วมรับมอบ
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เราทำมาในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เนื่องจากว่า พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบนะครับจาก หนึ่งละ การ กักตัว สิบสี่ วันของผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ เช่นมาจากกรุงเทพมาจากแคมป์คนงาน หรือมาจากสถานประกอบการที่ถูกสั่งปิด นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่มาที่นี่เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนของพี่น้องชาวกระนวนเอง กลับมาสู่อ้อมอกมาสู่ ครอบครัวของตัวเอง เพราะฉะนั้น
ขณะเดียวกันเองเนี่ยทางวิไลเองได้สนับสนุนถุงยังชีพจำนวน ห้าสิบถุง แล้วก็รวมถึงน้ำดื่มที่จะให้ประชาชนเอาไว้ใช้ประโยชน์ในในช่วงที่กักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน วันนี้เรากับคณะผู้บริหารนะครับ นักเรียนนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาจิตอาสาเนี่ยได้มาร่วมกันในการนำเข้าสารอาหารแห้งรวมถึงเรื่องของถุงยังชีพเนี่ยมาแจกจ่ายมาบริ มาบริการให้พี่น้องประชาชน